ฝากเพื่อนๆกดติดตามตรงนี้ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งกริ๊งกริ๊งเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของเรานะคะ สวัสดีค่ะทุกคน ยินดีต้อนรับทุกคนนะคะ เข้าสู่ช่อง Rita Kitcat แล้ววันนี้นะคะเรากลับมาแล้วเกม Roblox นั่นเอง map ที่ทุกคนเห็นอยู่นะคะ ชื่อ map ว่า Brookhaven RP นะ แล้ววันนี้นะคะพี่ริต้าเนี่ยจะมาใช้ชีวิตในวันฮาโลวีน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงค่ะ เย้ หลังจากที่พี่ริต้านะคะ ได้ทำคลิปเกี่ยวกับธีมฮาโลวีนไปมากมายนะคะ แล้วก็มารีวิวสิ่งที่อัปเดตใหม่นะคะ พร้อมกับมาทำคลิปหา candy กันแล้วนะคะ ก็มีคนเรียกร้องมานะคะ ทางคอมเมนต์นะคะ บอกว่าอยากเห็นพี่ริต้ามาใช้ชีวิตอยู่ในวันฮาโลวีน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงบ้างค่ะ วันนี้พี่ริต้าเลยจัดไปนะคะ หลังจากที่เราเนี่ยเคยทำคลิปพวกใช้ชีวิตตามสี พวกสีฟ้า สีเขียว สีส้ม สีอะไรไปแล้วนะคะ ก็จะเป็นแนวๆนั้นนะคะ ทุกคน แต่ว่าวันนี้เราจะมาใช้ชีวิตตามวันฮาโลวีนกันนะคะ ทุกคน โอเค แล้ววันนี้นะคะ คนที่จะมาร่วมใช้ชีวิตในวันฮาโลวีนเป็นเป็นเพื่อนพี่ริต้านะคะ ก็มีน้องใบบุญนะคะ อิงฟ้านะคะ น้องเทนนิส โทมัส กระแต ลาล่า ใบเฟิร์น มินนี่ แล้วก็ไอ้เต้าตัวอะไรนี้ ไม่ไม่นี่ ไอ้เต้าตัวนั้นเป็นใครก็ไม่รู้เหมือนกันนะคะทุกคน โอเค เพื่อเป็นการไม่เสียเวลานะคะ เรามาเริ่มใช้ชีวิตในวันฮาโลวีน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงกันเลยดีกว่า ไป ไปกันค่ะ เริ่มแรกนะคะ เราจะต้องมาแต่งตัวธีมฮาโลวีนกันก่อนเด้อ มา มาแต่งตัวกันค่ะทุกคน อย่างแรกเลยนะคะ ถอดหัวถอดหูออกนะคะ ใส่ชุดธีมวันฮาโลวีนนะคะ เลือกอย่างสนุกสนานกันเลยทีเดียวเชียว พี่ริต้ากำลังดู อุ้ย ผมทรงเนี้ยสวยเนาะ เว้ยอันนี้ก็น่ารักอะ่ะ พี่ริต้าจำได้ว่าครั้งที่แล้วพี่ริต้าเลือกยากมากเลยนะคะ เพราะว่าแบบผมสวยเยอะแยะมากเลยนะคะ ครั้งที่แล้วพี่ริต้าเลือกอันไหนเนาะ มันจะมีบอกนะคะว่าไหนที่เป็นธีมฮาโลวีนมันจะมีรูปแบบรูปฟักทองแบบนี้นะคะ ใช่ เราจะเลือกอันไหนดีนะ ลองดูซิ ฮาโลวีนนี่มันเป็นธีมสีส้มใช่ไหม สีส้มสีดำอะไรอย่างงี้ใช่ไหมคะ อุ้ยอันนี้ก็น่ารักนะ อุ้ยอันนี้ก็ได้อยู่เนาะ อุ้ยอันนี้ก็ได้อยู่ อันนี้ก็ได้ เอ้ย ได้หมดเลยค่ะ <laughs> ฮ่าฮ่าได้หมดเลย พี่ลิต้าเอาหมดเลยได้ไหมเนี่ย เอ่อ อันนี้น่ารักอ่ะ เฮ้ย ครั้งที่แล้วพี่ลิต้าเอาอันนี้ใช่ปะ เหมือนจะใช่เลย เดี๋ยวเราลองเลือกก่อนนะคะทุกคน พี่ลิต้าควรเอาธีมสีม่วงหรือว่าเอาควรเอาธีมสี สีส้มดีอ่ะ มันมีสองธีมให้เลือกอ่ะทุกคน เราก็เลือกไม่ถูกนะคะเนี่ย นะ อันนี้ก็ติดกิฟต์น่ารักอันนี้ก็แบบ มัดอ่ะ อันนี้ก็ฮาโลวีนเหรอเนี่ยสีเทา อ๋อมีผีเหรอ อันนี้นี่ อันนี้อ่าอันนี้ อันนี้ละกัน อ่าน่ารักกบกิบนะคะ เราเอาอันนี้ละกัน ต่อไปนะคะ หมวก เรามาดูหมวกวันฮาโลวีน ว้าย อันนี้ อันนี้ อันนี้ละกัน น่ารักดี เราต้องใส่หมวกอะไรไหม ไม่ต้องใส่นะคะ เพราะว่าทรงผมเรามันใส่ไม่ได้นะคะ คิดว่า เออใส่แล้วดูตลกทันทีเลยนะคะทุกคน เออ หรือว่า ใส่ไม่ได้ใส่ไม่ได้แต่ว่ากำลังหา accessory ให้มันดูรกหัวรกหูนะคะอันนี้ก็ดูรกดีนะคะเข้าคอนเซปต์รกของเราเลยหรือว่าเอ้ยหูกระต่ายก็โอเคนะ แต่หูกระต่ายก็ไม่แย่นะคะทุกคนเพราะมันใส่หมวกไม่ได้เนาะหรือว่าพี่ริต้าจะเอานี่จำกัดสองรายการพี่ริต้าหูกระต่ายออกก่อนพี่ริต้าเรื่องเยอะจังอันนี้ก็ไม่เอาอันนี้ก็ไม่เอาว่าแต่หูกระต่ายอยู่ไหนอะเมื่อกี้ที่เรากดอะอันนี้อันนี้อยู่นี่นี่ เอาฟักทองอยู่บนหัวกันเลยทีเดียวเชียวก็ดีนะก็โอเคนะเอาอย่างนี้ละกันต่อไปนะคะเสื้อ หาเสื้อวันฮาโลวีนกันฮาโลวีนฮาโลวีนพี่ริต้าจำได้ว่าเสื้อสวยๆมักจะอยู่ล่างๆค่ะ <laughs> ข้างบนบนมันจะเป็นเสื้อแบบเอ่ออะไรก็ไม่รู้นะคะทุกคน เอ่อ Trick or treat มาอีกแล้วนะคะ Trick or treat นี่น่ารักไหมนี่ก็น่ารักอ่ะอันนี้ได้ไหมเหมือนเดิมเลยอ่ะก็พี่ริต้าชอบเสื้อตัวนี้อ่ะพี่ริต้าขอใส่เหมือนเดิมได้ไหมอ่ะตัวนี้กันอ่ะดูแตกต่างไปจากเดิมนิดนึงนะคะต่อไปแล้วหากางเกงกันกางเกงขาสั้นเฉียวหากางเกงที่มันเข้า Trick or treat อันนี้กันเฮ้ยไม่เข้าไม่เข้าไม่เข้าไม่เอา อ่ะอันนี้ได้อยู่เนาะมันมันดูลายเดียวกันกับเสื้อเลยพี่ริต้าว่ามันต้องเป็นเซตเดียวกันแน่ๆเลยต่อไปนะคะจะเป็นเรื่องในส่วนของเอ่อข้างหลังนะคะว่าเราจะสะพายอะไรดีไม่อยากสะพายผีอ่ะมีอะไรให้สะพายไหมนี่ไงขนมใช่ไหมนี่แล้วก็แคนอุ้ยน่ารักอ่ะโอเคต่อไปนะคะเป็นในส่วนของหางนั่นเองหางหรือว่าตรงตูดก็ได้นะคะอ้าวทำไมมันจำกัดสองรายการพี่ลิต้ายังไม่ได้ใส่อะไรเลยอ้าวพี่ลิต้ายังไม่ได้ใส่อะไรเลยอ่ะทำไมมันจำกัดอ่ะ Trick or treat อ๋อสงสัยหัวพี่ลิต้ามันคงดูรกไปแล้วนะคะเขาเลยไม่ให้ว้ายฮ่า มาดูมาดูยิ่งใหญ่อลังการดีจำกัดสองรายการจำกัดอยู่นั่นนะนี่ Trick or treat นี่นะคะเราก็ถือถือไอ้เต้า Trick or treat ไปทุกที่เลยนะคะ Trick or treat โอเคนั้นแค่นี้ละกันโอเคตอนนี้พี่เดต้าก็แต่งตัวเสร็จแล้วนะคะเปิด YouTube เจอยาต้าน้ำขาวบอกทำไมเนี่ยโทมันโอเคนี่นะคะเรามาดูแฟชั่นการแต่งตัววันฮาโลวีนของน้องนะคะเมื่อถึงวันฮาโลวีนแล้วน้องๆจะแต่งตัวกันยังไงนะคะเริ่มแรกนะคะคนที่ อยู่ซ้ายสุดค่ะใบบุญนะคะนี่เป็นธีมฟักทองในใจฉันนะคะพร้อมใส่แว่นด้วยนะคะแล้วบทเป็นเด็กเนิร์ดหนึ่งวันเลยนะคะต่อไปค่ะน้องอิงฟ้านะคะมาในธีมสาวแว่นดำกับลอตเตอรี่ที่หายไปนะคะเพราะว่าน้องๆเขาชอบใส่แว่นดำตลอดเลยนะคะอิงฟ้าเป็น character ของเขานะคะน้องกระแตนะคะมาในคอนเซปต์น่ารักกุบกิบเหมือนเดิมนะคะโดยการใส่หน้ากากกระต่ายนั่นเองนะคะมันคือกระต่ายหรือเปล่าหรือมันคือตัวอะไรนะมีใครอยากกินฟักทองแล้วไหมคะใบบุญบอกไม่อยากกินค่ะฟักทองเยอะมากเลยนะคะตอนนี้ต่อไปนะคะลาล่าที่เหมือนเพิ่งจะแต่งตัวเสร็จเลยนะคะหรือว่ายังไม่เสร็จก็ไม่รู้นะคะแต่น้องยังคงคอนเซปต์หน้าตาน่ารักจิ้มลิ้มเหมือนเดิมตอนนี้หัวน้องได้หายไปแล้วเหมือนกันสงสัยยังแต่งตัวไม่เสร็จนะคะต่อไปนะคะน้องโทมัสนั่นเองนี่คงคอนเซปต์นะคะผีจีนในใจในใจเธอนั่นเองทุกคน <laughs> โทมัสนะคะยังคนคอยโค้งโค้งคอนเซปต์ความแบบว่าหน้าตาน่ากลัวนะคะเหมือนผีจีนอยู่นะเอ้ยไม่ใช่ต่อไปใบบุญค่ะนี่ใบบุญดูคล้ายๆกระแตเนาะมีหน้ากากเหมือนกันด้วยต่อไปนะคะมินนี่นะคะยังคงคอนเซปต์เด็กเอ๋อในใจคุณ <laughs> เหมือนเดิมเลยนะคะหน้ามินนี่คือจะเป็นอย่างนี้นะคะทุกคลิปเลยต่อไปน้องเทนนิสนะคะใส่หน้ากากกรุบกริบอีกแล้วพร้อมทรงผมสุดเปรี้ยวสเปซปาร์ตนะคะทุกคนโอเคมินนี่บอกตำนานมากตำนานคืออะไรโอเคงั้นเรามาเริ่มใช้ชีวิตในวันฮาโลวีน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงกันเลยดีกว่าป้า เดี๋ยวพี่ริต้าจะปรับตอนเที่ยงแล้วนะเที่ยง Trick or treat โอเคตอนนี้นะคะพี่ริต้าปรับตอนเที่ยงแล้วมีคนส่งเป็นถัง Trick or treat มาให้พี่ริต้านะคะแล้วก็เดี๋ยวเราจะต้องปรับท้องฟ้าสีส้มด้วยนี่เพื่อให้เข้ากับธีมวันฮาโลวีนของเรามากขึ้นนะคะโอเคเราไปเริ่มใช้ชีวิตกันเลยดีกว่า Trick or treat ไปไปเร็วไปเร็วไปเร็วไปกันทำไมว่าพี่ริต้าจัดจานเสร็จแล้วจัดการหรือเปล่าคะจัดจานจัดจานนี่ไม่ใช่ MasterChef นะคะอยากได้รถที่แบบเป็นอ่านี่ไง อันนี้นะคะเป็นรถเอ่อขั้น S Extreme เนาะของการเก็บเอ่อไอเต้า candy นั่นเองนะคะที่เราเก็บกันมาหลายต่อหลายแล้วนะคะอ่ะอุ้ยเทนนิสสร้างรถเองอีกแล้วเทนนิสนะคะผู้โดดเดี่ยวเดียวดายยี่ห้อดอเด็กอ่ะเดี๋ยวพี่ริต้าเปิดรถเข็นมินี่บอกเรานอนในโรงค่ะจริงปะเนี่ยไหนๆลองมองทะลุโรงไปสิจริงด้วยมินนี่นอนในโรงค่ะทุกคน มินนี่ช่างน่าสงสารนะคะทุกคนตื้อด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 ื้อโทมัสบอกในรถก็นั่งได้แต่สิไม่มีใครมานั่งในรถกับไอ้เต้าโทมัสเลยนะคะเหมือนจะมีมาแล้วหรือเปล่ามาเทนนิสมาทุกคนทุกคนมานั่งเร็วพี่ริต้าอุตส่าห์ไอ้นี่รถเข็นให้แล้วนะคะเนี่ยมินนี่บอกไม่คิดเลยค่ะว่าเราจะไปเร็วขนาดนี้นั่นสิโอ้โหโอ้โหเนี่ย <laughs> พี่ริต้าซูมหน้ามินนี่โอ้โหไม่น่าเลยนะไม่น่าเลยนะ trick or treat trick or treat ไม่เป็นไรนะคะไม่เป็นไรเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมาดูในส่วนของด้านในนี่นะคะคือพี่ริต้านั่งอยู่ตรงไหนเนี่ยเออนั่นสิพี่ริต้านั่งอยู่ตรงไหนพี่ริต้างงมากเลยอ๋อพี่ริต้านั่งอยู่ด้านหน้าเหรออ๋อใช่นั่งอยู่ด้านหน้าตรงข้ามกับน้องน้องใบบุญนะคะอยู่ข้างๆโทมัสเลยนั่นเองค่ะโอเค แล้วป้าบอกอันนี้คือรถขนส่งแรงงานขี้แคะขี้แคะด้วยนะคะมินี่บอกว่าขี้แคะขี้แคะน้ำมูกไปค่ะขี้แคะน้ำมูกเลยเหรอ คนตายไม่มีสิทธิ์พูดนะคะมินนี่โทมัสบอกว่าทิ้งเทนนิสกันค่ะโอ้ยไม่ดีเลยนู่นเทนนิสอยู่นู่นนะคะโอ้โหแล้วข้างหลังนี่คือบริวารอะไรเนี่ยสามคนนี้นะคะอิงฟ้ากับเอ่อใครเนี่ยลาล่าแล้วก็ใบเฟิร์นนะคะนี่จะต้องสู้ชีวิตกันถึงตูดรถเลยขนาดนี้ใช่ไหมเนี่ยเนี่ยเราจะไปไหนกันคะเนี่ยใช้ชีวิตวันฮาโลวีนเดี๋ยวพี่ริต้าปรับกราฟิกแป๊บหนึ่ง Trick or treat นี่นะคะมาดูกันว่าเราจะไปที่ไหนกันบ้างในวันฮาโลวีนนะคะเราควรไปไหนอะเนี่ยแต่ท้องฟ้าสีส้มคือสวยมากเลยนะคะตอนนี้เหมือนเรากำลังขับรถชมวิวและทิวทัศน์อยู่กับน้องๆ เอฟ ซี กันนะคะทุกคนในวันฮาโลวีนนั่นเองเทนนิสเทนนิสโดนทิ้งไปเนี่ยหรือเทนนิสตามมาเฮ้ยเทนนิสโดนทิ้งอยู่ตรงนั่นแน่เลยเขาเรียกอะไรนะ จุดจุดจุดเขาเรียกอะไรนะ เออเนี่ยเนี่ยพี่ริต้าเห็นรถเทนนิสอยู่เทนนิสเหมือนตามหาเราอยู่นะคะว่าเราอยู่ไหน เออเทนนิสก็พยายามจะตัด แต่พวกเราก็พยายามจะติดเฮ้ยไม่ใช่สิเราอะพยายามตัดเทนนิสพยายามติด มินนี่บอกว่า oh my god รถหนักใช่หนักมินนี่แค่ศพมินนี่ก็แปดสิบตันแล้วนะทำไงดีอะโทมัส ขนส่งแรงงานขี้แค้ไม่ไหวแล้วอะโทมัสบอกเกิดเหตุด่วนเหตุร้ายโทรเก้าเก้าหนึ่งหนึ่งเบอร์ปลอม <laughs> ต้องโทรหนึ่งหกหกเก้าหรือเปล่าอาจจะใช่นะฮะแล้วเราจะไปยังไงกันดีอะเราต้องขึ้นรถคันใหม่แล้วมะโอ้โหแป๊บนึงแล้วนี่พี่ริต้าขนส่งแรงงานอะไรเนี่ยทั้งสองคน กระแตกับใบบุญริต้าขนส่งแรงงานใบบุญเอ้าขึ้นมาได้แล้วนี่เอ้าไปไปไปรอด้วยขอนั่งจุดหมายรอด้วยรอด้วยน้องรอด้วยรอก่อนไอ้ทุกคนพี่ริต้าเบื่อถูกทิ้งทำยังไงดีทุกคนพี่ริต้าถูกทิ้งไอ้ขอขึ้นไปด้วยได้ไหม พี่ริต้ากระโดดทำไมอ้าว ก็พี่ริต้าจะขึ้นรถไง อ้าวตายแล้วอ้าวโอ้โหรถพี่ริต้าว่ารถคันนั้นไม่น่าไหวแล้วนะทุกคนงั้นเอ่อนั้นเราไปไหนกันดีอะ รถชักกระตุกนะคะเห็นน้องบอกรถชักโอ้ยรถคว่ำทำไงดีรถคว่ำรถขีดแล้วนะคะเนี่ยพี่ริต้าว่านะคะแค่ขับรถเนี่ยก็หมดเวลาแล้วนะคะยี่สิบสี่ชั่วโมง แล้วบอกพี่ริต้าสู้ชีวิตมากนี่พี่ริต้าพาขึ้นรถได้แหละงั้นเราไปสร้างบ้านกันไหมไปสร้างบ้านกันอุ้ยไอด้าเข้ามาแล้วนะคะไอเต้าไปสร้างบ้านกันเรานะคะจะต้องสร้างบ้านเป็นในธีมฮาโลวีนก็คือธีมสีส้มนั่นเองนะคะทุกคนไปเพราะว่าวายล้อหลุดโอ้โห สู่ขีดในวันที่เดินค่ะทุกคนพี่ริต้าว่าเดินไปง่ายกว่าถ้าเกิดรถมันจะใจเกเรกับเราขนาดนี้เดี๋ยวพี่ริต้าจะพาน้องๆไปนะคะมา เดี๋ยวพี่ริต้าจะพาไปเองไว้ใจพี่ริต้าได้เลย ปล่อยคนอื่นไปอะไรบอกอยู่ไหน เรากำลังจะไปไปไหนนะ เรากำลังจะไปไหนนะไปสร้างบ้านกันเอ้าเฮ้ยทำไมเขาไปได้แล้วอ่ะอ้าวแล้วพี่ริต้าไม่บอกไปสร้างบ้านกันนี่เราจะไปสร้างบ้านที่ไหนเนี่ย นี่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  เอ่อสร้างบ้านหลังยี่สิบสี่ไหมอันนี้คือหลังยี่สิบสี่ป่ะเนี่ยอันนี้คือชุมชนคิดแชทนะฮะน้องๆมาสร้างบ้านกันได้นะฮะ น้องถามว่าหนักไหมบอกเลยว่าหนักมากค่ะลงกันได้แหละ จะสร้างบ้าน อ้าวน้องบอกพี่ริต้ามีบ้านของตัวเองแล้วอ้าวอ๋อโอเคพี่ริต้าลบบ้านทิ้งละปึ๊บโอเค เราจะสร้างบ้านหลังไหนให้ตรงธีม วันฮาโลวีนดีต้องเป็นบ้านที่สามารถเปลี่ยนเป็นสีส้มได้ซึ่งหลังนั้นก็คือ หลังไหนดีหลังนี้ละกันโอเคทุกคนรอก่อน มาสร้างบ้านกันหวังว่าน้องๆจะไม่ปล้นแต่ดูเหมือนจะไม่ทันจะไม่ทันแล้วดูทรงใบบุญแล้วน่าจะไม่เหลืออีกประมาณห้าวินะคะใบบุญจะปล้นอีกภายในสาม สอง หนึ่งใบบุญได้ปล้นคุณอย่างปลอดภัยเป็นไงเป็นไงพี่ริต้าละเก่งจริงๆเลยเฮ้ยมีใครเสกไอเนี่ยเนี่ย ยู เอฟ โอ มาเนี่ยเดี๋ยวพี่ริต้าเปลี่ยนไว้เป็นสีส้มก่อนจะได้ตรงธีมนี่ไง นี่ไงบ้านสีส้มแล้ว ตอนนี้นะคะเรากำลังจะขี่เฮลิคอปเตอร์ไปรับทุกคนไม่ใช่เฮลิคอปเตอร์ ยู เอฟ โอ ขึ้นมาค่ะทุกคนขึ้นมา ขึ้นมาเลยไป เรานะคะจะพาน้องๆนะคะไป ไปไหนอะเนี่ย ไปไปรับน้องๆพาน้องๆไปรับน้องๆนั่นเองตอนนี้เป็นเวลาหกโมงแล้วอ้าวมีคนมา อุ้ยมีคนมามีคนมาเราต้องลงไปรับก่อนนะคะรอแป๊บหนึ่งเรากำลังลงไปรับคุณแต่ว่าเราว้ายอยู่คนละฟากบ้านเราสวยอ้าวเดี๋ยวเราจะต้องไปชมบ้านของเขาสักกันหน่อยนะคะสักกันนิดสักกันนิดสักกันนิดกันนิดกันพอนี่กันนอนี่กันนอนะคะแล้วนี่คุณอยู่ไหนอะเนี่ยอ้าวแล้วคนนี้คือใครอะพี่ตั้งงงมากเลยเออนั้น โอเคนั้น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 เราไปฝั่งนู้นก็ได้ เออไป ริต้านะคะจะขับแง้นแง้นแล้วแบบแบนแบนแล้วทุกคนเตรียมใจให้ดีพี่ริต้าจะขับเร็วมาก ไปแล้วนะ ฮะฮะบ้านน้องอยู่ไหนอ่ะบ้านพี่อยู่ฝั่งทางโน้นบ้านน้องอยู่ฝั่งทางนี้บ้านน้องอยู่ไหนอ่ะพี่ริต้าไม่เห็นบ้านน้องเลย น้องบอกว่าบ้านอยู่คนละฟากแล้วไหนอ่ะ บ้านน้องอยู่ฝั่งทางไหนอ่ะ เอ่อ พี่ริต้าเป็นคนเดียวหรือเปล่าที่ไม่เห็นบ้านของน้องๆเลย บ้านของน้องๆอยู่ตรงไหนกันพี่ริต้ารู้สึกเหมือนจะชนแล้วอ๋อนี่ไงนี่ไงนี่ไงเจอแล้วเจอแล้วเจอแล้วอ้ายเหมือนจะชนบ้านอ้ายชนบ้านค่ะทุกคนเออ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 อ้าย อ้ายช่วยด้วยช่วยด้วย It's out of control เราจะต้องลดความเร็วเหรอเราไปไหนอะเนี่ยเราจะไปหาน้องโทมัสนู่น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 เรากลับไปก่อนกลับไปก่อนกลับไปก่อนตอนนี้นะคะความเร็วของเราเนี่ยเราเดินทางมาด้วยความเร็วแบบความเร็วแบบเร็วมากนะคะพี่ริต้าจะไปจอดตรงนู้นนู่นนู่นนู่น ยู เอฟ โอ กำลังมาจอดเออเออนี่เป็นไงนี่ลงอย่างสวยนี่ใครขับคะพี่ริต้าขับเองฮ่าฮ่าฮ่าเป็นไงสวยไหมนี่ นี่นะคะคือบ้านธีมวันฮาโลวีนของเราซึ่งสวยมากๆเลยสวยกว่าพี่ริต้าสร้างเองอีกอันนี้คือบ้านของโทมัสนะคะซึ่งเราจะเข้าไปปล้นบ้านโทมัสกัน แป๊บนึงนะแป๊บนึงนะหาก่อนอ้าฮ่าฮ่าฮ่าแป๊บนึงหาหาหาระเบิดไม่เจอ จะปล้นเขาแต่หาระเบิดไม่เจอนะคะพร้อมยังถ้าทุกคนพร้อมแล้วเตรียมตัวระวังและไปปล้นเก่ามีคนปล้นแล้วมีคนปล้นแล้วอ่ะไม่นุกเลยอ่ะอ้าฮ่า แล้วพี่ริต้าขึ้นไม่ได้เหรอเนี่ยอ๋อขึ้นได้แล้วสมมติบอกว่าพี่ริต้ามาเป็นผีกันค่ะใบเฟิร์นบอกกินซอยจูไหมสมมติบอกว่าน้องใบเฟิร์นแกล้งพี่โมอ้าว เฮ้ยทำไมบ้านมืดจังเลยอ่ะเฮ้ยอย่าบอกนะว่าน้องๆจะเป็นผีกันอ่ะไม่นะทำไมบ้านมืดจังจะมีตัวอะไรมาไหมมาไหมเนี่ยไหนบอกพี่ริต้าขับเหมือนเป็นภัยพิบัติครั้งยิ่งใหญ่ในใจหนูอ๋อแหมมีการรีวิวนะคะรีวิวการขับของพี่ริต้าตอนนี้นะคะเราเปลี่ยนแนวนะคะเป็นการล่าท้าผีไปแล้วนะคะเนื่องจากน้องนะคะเขาปิดไฟกันทำไมก็ไม่รู้นะคะสงสัยลืมจ่ายค่าไฟอู้ มีเสียงด้วยอ่ะ ทุกคนเห็นผีไหมอ้าไม่สนุกเลยทุกคนผีอ่ะน่ากลัวจังน่ากลัวน่ากลัวน่ากลัวมันจะมาอีกไหมเนี่ยเฮ้ยนั่นไงทุกคน มันยังอยู่นี่อยู่เลยนะคะนี่นี่เรามาเซลฟี่กับผีนะฮะก็จีดมันจะไปไหนต่อมันจะไม่อยู่ที่เดิมนะเฮ้ยเฮ้ย มันจะโผล่ตรงไหนอะไม่เห็นเลยสงสัยอยู่ด้านบนค่ะ ตอนนี้นะคะเรากลายเป็นบ้านผีสิงไปแล้วนะคะเรามาบ้านผีสิงมาบ้านผีสิงในวันฮาโลวีนนะคะทุกคนโทมัสบอกว่าท่องนะโมกันค่ะโอเคถ้าพร้อมแล้วนะสามสี่อาคิโยคอฟันโดนะโมนะโม love you love you แต่บอกแจกเงินค่ะโอ้ย ผีมันอยู่ไหนเนี่ยผีมันยังไม่ไม่ไม่ปาปรากฏตัวนะทุกคนโอ้ยน้องก็จีก็จีจิก็จีนั่นนะน้องเทนนิสบอกอะไรเนี่ยขอขนมหน่อยไม่ให้ว้ายผี ผีปรากฏตัวทับกับน้องใบบุญตอนนี้ผีได้สิงร่างน้องใบบุญเรียบร้อยแล้วจิก็จี น่ากลัวจุงกระตุ้ยเขามาทำอะไรคะกระตุยหรือเปล่าเออน่ากลัวจัง มีคนนะคะมาขออ้ายผีมาปรากฏตัวตรงนี้เลยเหรอ เอฟ ซี แต่รังเลยน้องเทนนิสนะคะมามาขอขนมเรานะฮะไม่พูดบอกว่ากระตุยเป็นผีค่ะวาร์ปได้ด้วย มันจะปรากฏตัวต่อหน้าเราไหมเนี่ยโว้ย เมื่อกี้มีแสงอะไรไม่รู้ทุกคนมีคนแจกเงินให้เราด้วยค่ะทุกคนผีอยู่ไหน ผีจะมาอีกไหมผีเงียบไปแล้วค่ะทุกคน อะไรอะน้องขอดำเนินการ น้องพาเราไปไหนอะน้องพาเรามาทำไมในเนี้ยอ้าว เฉย แล้วแล้วพี่ลิต้าขึ้นไม่ได้เหรอเฮ้ย เดี๋ยวทำไมไฟมันกระพริบอ่ะ มินี่บอกอยู่คนเดียวไปเลยค่ะพี่ลิต้าออกมาได้อะสิประเด็นทุกคนนั่งนิ่งๆกันหน่อยได้ไหม น้องๆนั่งนิ่งๆนะคะเผื่อผีมันมานะคะทุกคนอุ้ยเนี่ยผีมันปรากฏตัวข้างหน้าเลยค่ะทุกคน น่ากลัวจังกระแตบอกน่ากลัว ตอนนี้ทุกคนนั่งนิ่งๆกันอยู่นะคะรอผีนะคะมาสิงร่างแน่เลยอ๋อไฟเปิดแล้วค่ะทุกคนโอเคทุกอย่างจบลงด้วยดีนะคะทุกคน โอ้ ใบบุญบอกผีมากินซอยจู้เหรอเออ สงสัยใบบุญหิวอ่ะพี่ลิต้าว่า ทำไมบอกดูทีวีกันโอเคมาทุกคนดูทีวีกัน วันฮาโลวีนนะคะเราจะต้องมาทำการเฉลิมฉลองกันในบ้านแบบนี้ค่ะพร้อมกับผีนะคะแล้วก็ดูทีวีกันนี่นะคะกำลังดูทีวีกันอยู่เลยนะคะน้องกระตุยอุ้ยน่ารักอ่ะ น้องกระตุยน่ารักอ่ะคิตตี้เหรอ โอ้ยมินนี่มินนี่ผีเข้าแน่เลยค่ะทุกคนแม่พูดบอกว่ากระตุยน่ารักเหมือนพี่ขี้ตาเลยค่ะพี่ลิต้าหรือเปล่า พี่ลิต้านะคะส่วนใหญ่น้องๆชอบคอมเมนต์ว่าพี่ขี้ตาน่ารักจังเลยค่ะพี่ขี้ตาพี่ขี้ตาสวยมากเลยค่ะพี่ก็งงอยู่พี่ขี้ตานี่คือใครขี้ตาคือเนี่ยเหรอขี้ตา อ๋อนี่น้องเขากำลังดูหนังกันอย่างตั้งใจหมอฟันทำฟันคนไข้ตูเย่แล้วค่ะอ๋ออ๋ออันนี้ใช่ไหม น้องๆเลยดูตั้งใจตั้งใจดูหนังกันมากเลยนะคะเนี่ยสมมติบอกว่าพันแปดร้องไห้เดี๋ยวนี้ หมอเถื่อน อันนี้บอกน้องกระต่ายน่ารักจังเนาะเนาะเนาะ กระต่ายน่ารักอ่ะ น้องกระต่ายนี่คือใครอะเนี่ยอยากรู้จังเอ้ากระต่ายหายกระต่ายเป็นผีบนนี้ กระต่ายหายอีกแล้วนะคะ Trick or treat นี่ก็ตีสามแล้วทุกคนทุกคนมานั่งกินข้าวกันดีกว่ามากินข้าวกันก่อนนอนนะคะเราต้องมากินกินคั่วกันโอ้โหพี่ลิต้านิ้วเบียดอีกแล้วมาทุกคนมานั่งกินข้าวกันค่ะเอาอาหารอาหารขึ้นมาบนโต๊ะด้วยอาหงอาหารนะคะนี่นี่นี่เป็น gift set อัปเดตใหม่อ่ะทุกคนกินคนกินนะกินเยอะๆนะคะ กินกันโหมีการถือช้อนด้วยโอเคช้อนหรือมีดตัดเค้กเอ่ยโอเค นี่ฮะถือช้อนแล้วก็กินเจกไปเลยนี่ค่ะพี่ริต้านะคะยังกำลังกินอย่างอร่อยนะคะมินนี่นะคะเริ่มกินตามพี่ริต้าแล้วนะคะอันนี้คือท่ากินที่อร่อยที่สุดนะคะไม่น่าไม่น่าเชื่อเลยนะคะว่าท่านี้จะสามารถทำให้เราเจริญอาหารได้ขนาดนี้นะคะคนทั้งบ้านสามารถไปทำตามได้นะคะตอนนี้ก็เป็นเวลาตีสี่แล้วพี่ริต้าว่าถึงเวลาสมควรแล้วที่พวกเราจะต้องไปนอนได้แล้วนะคะเดี๋ยวพี่ริต้าบอกน้องๆก่อนไปนอนกันค่ะไปไปนอนกันน้ำไม่ต้องอาบค่ะพวกเราอะระดับพวกเราแล้วนะคะเออถ้าใจสะอาดพวกเราก็สะอ๋อมาซาวน่ากันก่อน ซาวน่ากันก่อนมาซาวน่ากันมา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 ซาวน่ากันอุ้ยโอ้โหมินนี่นอนเลยเหรอลูกมามาทุกคนมาซาวน่ากันมินนี่บอกสบายนั่งซาวน่าอยู่ริมหาดทรายมินนี่บอกหลับก่อนนะโอเค ฝันดีค่ะพี่ริต้าไม่ได้จะให้จะนอนตอนนี้นะคะอันนี้แค่เรามานั่งซาวน่ากันเฉยๆนะคะหรือจะซาวข้าวก็ได้นะคะถ้าหิวแค่นี้บอกร้อนจังโอ้โหดูมินนี่เขากลนแล้วนะคะเนี่ยดูท่าเขาจะสบายจริงๆนะคะเนี่ยแล้วคนอื่นเขาหายไปไหนกันหมดแล้วเนี่ยอ๋อเนี่ยมาแล้วมาแล้วมาแล้วอิงฟ้าบอกว่า ตกใจเสียงเสียงปล้นความปลอดภัยมากแต่บ้านหลังนี้ไม่ใช่บ้านพี่ริต้านะคะเชิญปล้นไปเลยนี่มันเสียงอะไรเนี่ยตกใจหมดมาทุกคนเรามาเล่นฟิตเนสกันเนี่ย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 เรามาลู่วิ่งกันเออพี่ริต้ากดไม่ได้อะเออ มันไม่ได้อะอ้าวอ๋อเพราะพี่ริต้ายังไม่ได้โดนลุมไงอ่ะโดนลุมโอ้โห แล้วยังนะซิทอัพทีนะคะมะเขือเทศไม่ใช่มะเขือเทศฟักทองโยกเยกไปด้วยเลยนะคะเนี่ยใบเฟิร์นทำอะไรลูกใบเฟิร์น <laughs> อีกแล้วนะคะ I believe I can fly I believe I believe I can touch the sky มาเล่นกีตาร์กันอีกแล้วนะคะโอ้ทุกคนต่างออกกำลังกายเอาเมื่อกี้หลับอยู่ไม่ใช่หรอมินี่อยู่ดีๆก็รู้สึกฮึกเหิมนะคะโอ้โหโอ้โหระเบิดกันเข้าไปตอนนี้จะเช้าแล้วนะคะรู้สึกได้ว่าพวกเราเนี่ยควรจะนอนกันได้แล้วไหมนะคะไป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 นอนกันนอนกันทำไมว้าวพระอาทิตย์ขึ้นโอ้โหสวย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 แป๊บนึงเรายังไม่ได้ชื่นชมความงามของโลกใบนี้เลยแต่พี่ริต้าเปิดประตูไม่ได้อะลุมให้หน่อยได้ไหม เอ๊ะหรือว่านี่บ้านพี่ริต้าไม่ใช่ไม่ใช่บ้านพี่ริต้าจะออกไปข้างนอกอะเปิดประตูให้หน่อยได้ไหม เปิดประตูหน่อย อ่าอ่าถ้าไม่เปิดนะพี่ริต้าก็ ทุกคนไปอาบน้ำแร่แช่น้ำร้อนกัน ไปแช่น้ำกันนี่นี่ ทุกคนจะหาพี่ริต้าเจอไหมพี่ริต้าอยากรู้เนี่ยพี่ริต้านะคะย่องมาเงียบๆซึ่งก็ไม่ได้เงียบหรอกนี่นี่เล่นน้ำกันค่ะทุกคนมีอะไรต้องใช้ให้หมดนะคะ บ้านหลังนี้ เพราะว่าเราจะใช้แค่วันเดียว อันนี้นะคะคือสีพันวามูลค่าหนึ่งแสนบาทต่อคืนนี่ฮะสบายมากถือว่าอันนี้เป็นการอาบน้ำก่อนนอนไปแล้วกันนะทุกคนนี่นี่น้องๆรุมแล้วน้องๆรุมแล้วนักเขียนบอกนั่งอาบแดดอยู่ริมหาดทรายอุ้ยนี่มีอ่างด้วยมีอ่างออนเซ็นด้วยอ่าง อันนี้คืออ่างจากุชี่จากุซี่นะคะ เป็นออนเซ็นได้ด้วยนะคะ สามารถปรับความร้อนได้ด้วย มาทุกคนมานั่งแช่อาบน้ำแร่แช่น้ำร้อนกันนี่อุ้ยสามารถนั่งตรงมุมได้ด้วยมาทุกคนมานั่งกันนั่งกันลูกอิงฟ้าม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 าเราต้องทำกิจกรรมในบ้านหลังนี้ให้ครบนะคะ ก่อนที่เราจะไปนอนกันไม่ได้บอกปลาไหลตัวนั้นมันไปยังตัวไหนเอ่ยเออหรือว่าตัวตัวของพี่ลิต้าเหรอไม่บอกว่าอะไรเหม็นน่ะอะไร อะไรเหม็นพี่ลิต้าไม่เห็นได้กลิ่นอะไรเลยอ๋อหรือว่าพี่ลิต้าขี้โอ้แต่ว่ากินตูตูนะเหม็นมากโทมัสบอกใครตดยอมรับมาซะเดี๋ยวนี้ใบบุญบอกพี่ลิต้าพี่ลิต้าเปล่าใบบุญไม่นะพี่ลิต้าโดนใส่ร้ายค่ะทุกคน ใบเฟิร์นกับอิงฟ้านั่งประจำที่อยู่ตรงนั้นนะฮะใบบุญพี่ลิต้าตดแน่ๆว่าไอ้ขี้แตกนะโอ้โหนี่ก็ขยันระเบิดจริงๆพี่ลิต้าละแสบหูมากๆเลยพี่ลิต้าอีกแล้วไอ้พี่ลิต้าโดนพี่ลิต้าโดนเขาเรียกอะไรนะโดนเออโดนใส่ร้ายโดนใส่ร้ายป้ายรถเมล์ เราไปนอนกันเถอะอุ้ยกระต่ายมาได้ไงกระต่ายกระต่ายหนีแล้วด้วยกระต่ายกระต่ายมาได้ยังไงเนี่ยกระต่ายมาทุกคนนอนกันนอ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 นมันมีห้องนอนใหญ่ไหมอยากนอนห้องนอนใหญ่นี่ไงนี่นะห้องนอนใหญ่ ทุกคนนอนกันนอนอย่างสวยงามนอนตอนเช้าแปดโมง จะครบยี่สิบสี่ชั่วโมงพอดีเลยค่ะไป นอนกันนอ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 น นอนกันค่ะไปนอนนะทุกคนนอนนอนนอน โอเคค่ะทุกคนก็จบไปแล้วนะคะสำหรับการมาใช้ชีวิตในวันฮาโลวีน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะใครที่ชอบคลิปนี้นะคะก็ช่วยกดไลค์และกด subscribe นะคะกดติดตามกดกระดิ่งเก้งเก้งเป็นกำลังใจพี่ริต้าทำคลิปใหม่ๆด้วยนะฝาก ไอ จีด้วยนะคะ rita underscore kitcat แล้วก็ TikTok rita underscore kitcat นะเพื่อที่จะได้ติดตามข่าวสารนะคะว่าพี่ริต้าเล่นกี่โมงทั้ง Story ไอ จี จะได้เข้ามาเล่นพร้อมกันนะคะโอเคค่ะงั้นสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะบ๊ายบาย